ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มา cast เกมหรอกนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจ้งเรื่องการทำ intro นะครับ ก็ต้องมีข้อเรียกเปลี่ยนหน่อยนะครับ ก็ต้องโปรโมท channel หรือทำไอ้นี่ปก channel นะครับปก channel นะครับ ผมจะส่งลิงก์เอ้ย ไม่ต้องส่ง เอ้ย ไม่ต้องไอ้นี่ ไม่ต้องใส่ skin ก็ได้นะครับ แค่เขียนชื่อเท่ๆเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับคนที่ผมทำ intro ให้นะครับ ก็ที่ทำให้ครั้งแรกนะครับ ขอโปรโมท channel ให้ผมแล้วนะครับ แล้วก็พี่คนที่สองครับเขายังไม่ได้โปรโมท channel นะครับ ก็ไอ้นี่ก็รีบไปโปรโมทซะ ถ้าไม่โปรโมทผมก็ไม่ส่งให้นะครับ ก็มาแจ้งเรื่องแค่นี้นะครับสำหรับคนที่อยากได้ intro ที่ผมทำให้นะครับ ไปแล้วครับ